ถึงขั้นตอนการปาดบ่าขออนุญาตซูมให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งกล้องไว้ไกลนิดนึงนะครับอ่า ปึ๊บ ก็มีดแรกเลยนะครับที่เราจะใช้ในการปาดบ่านะครับ ก็ได้ใช้มีดองศาตัวใหม่หน่อยดีกว่านะครับมีดสิบห้านะครับมีดสิบห้าองศาแต่ตอนนี้เป็นมีดตัวใหม่นะครับ มีดองศาตัวใหม่ ไป มีองศาตัวใหม่นะครับ ก็ทดสอบไปแล้วนะครับถือว่าโอเคผ่าน แต่ยังไม่วางตะกร้าให้นะครับ สำหรับท่านที่กดสั่งเข้ามายังไม่วางตะกร้าให้นะครับสำหรับมีดองศาตัวนี้ ก็ไว้แก้ฝาเดิมๆนี่ โอเคเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับบอกตรง ก็ความคมมีดเราไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ ก็ผลงานผมมีชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ใครที่สั่งมีดเข้าไปก็ไม่ต้องลังเลหรอกนะครับเพราะว่า ผลงานเราก็มีดูอยู่แล้วนะครับความคมของมีดองศาของมีดเป็นยังไงแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับของผมชัดเจนอยู่แล้ว ต่อไปก็เป็นมีดหกสิบองศา ก็ใช้เองจำหน่ายเองนะครับทำเองขายเองทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ ไม่ได้กะทำ จำหน่ายด้วยซ้ำนะครับตอนแรก เพราะว่า แค่ทำไว้ใช้นะครับไว้ใช้ของตัวเองก็เยอะแล้ว ที่ทำก็ถือว่าแบ่งปันให้นะครับแบ่งปัน แบ่งปันมีดไปใช้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้อะไรจากมีดเลยนะครับแต่ละวัน สู้ทำงานดีกว่านะครับเพราะว่าเรา มีดเราทำไว้ใช้เนี่ยมันก็ เยอะอยู่ สู้ถ้าเราทำงานมันมันได้เยอะกว่านะครับมีดมัน ค่าบ่ายมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มาบ่ายมาสูงไม่ใช่ประเด็นหรอกเรามาเสียเวลารับ เรามาเสียเวลารับนี่แหละครับ กว่าจะรับได้แต่ละมีดแต่ละองศานะครับค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะครับใช้เวลาพอสมควร นะเดี๋ยววัดระยะก่อน เป็นเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับงานฝา ค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยนะ กับงานฝาเนี่ยผมซีเรียสมากเลยนะครับ เพราะว่าควันมาจบทำฝาไม่จบเนี่ยก็เรียบร้อยครับ งานฝาไม่เหมือนงานงานพวกควันเสื้อนะครับควันเสื้อยังง่ายกว่าเลย ควันขัดง่ายกว่าเยอะนะครับส่วนตัวนะคนอื่นอาจจะบอกว่ายากหรือยังไงผมไม่รู้อะ งานฝาทำไม่ดีนี่ก็จบเลยนะครับ อวสาน อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาให้ดูงานดูระยะไกลๆเป็นไงบ้างวิ่งไหม พอใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับไม่ไม่น่าเกลียดนะ ผมก็ว่างานผมไม่น่าเกลียดหรอกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับงานผม เนี่ยครับงาน นะครับออกมาแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ย ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ปาดไปแล้วนะครับวาล์ว ระยะดูระยะจมไหม ไม่จมนะครับเนี่ยวาล์วยังลอยเลย แทบจะไม่ค่อยได้ปาดเลยนะครับ ระยะแค่นี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแต้มเมจิกให้ดูนะครับ เพราะว่าแต่ละเจ้าเนี่ย เวลาส่งอะไรหรืออะไรไปทำเนี่ยเขาอยากได้ ของดีๆกันทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่มีใครอยากได้ของที่มันเอามาแล้วไม่จบดูน่าเกลียดหรอก ผมเองเวลาทำเหมือนกัน ถ้ามันขัดตาผมผมก็ทำใหม่นะครับ นี่ครับระยะก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็รอติดตามชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ